สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญพัชร์ พัชรเลิศศักดิ์ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องประมวลกฎหมายอาญาค่ะ ค่ะ ประมวลกฎหมายอาญานะคะ มาตราที่ 1 มาตราที่ 136 ค่ะ ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำตามหน้าที่ 2 มาตรา 137 แจ้งความเท็จค่ะ ผู้ใดแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย 3 มาตรา 138 ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติตามหน้าที่ 4 มาตรา 144 ให้สินบนแก่เจ้าพนักงาน ผู้ใดให้ขอให้รับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อจูงใจให้กระทำการโดยไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ มาตรา 209 อั้งยี่ ผู้ใดเป็นสมาชิกของคณะบุคคลซึ่งปกปิดวิธีการดำเนินการและมีความมุ่งหมายเพื่อการอันมิชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นอั้งยี่ มาตรา 189 ช่วยผู้อื่นพ้นผิดทางอาญา ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดอันมิใช่ความผิดลหุโทษ เพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้พำนึกแก่ผู้นั้นโดยซ่อนเร้น หรือโดยช่วยผู้นั้นประการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกุม มาตรา 210 ซ่องโจร ผู้ใดสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งในบัญญัติที่ไว้ในภาคนี้ และความผิดนั้นมีกำหนดโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ผู้นั้นกระทำผิดฐานเป็นซ่องโจร มาตรา 288 ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ผู้ใดฆ่าผู้อื่น มาตรา 217 วางเพลิงเผาทรัพย์ ผู้ใดวางเพลิงเผาทรัพย์คนอื่น มาตรา 290 ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย คือผู้ใดมิได้เจตนาฆ่า แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย มาตรา 291 กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย คือผู้ใดกระทำโดยประมาทและกระทำให้เป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องถึงแก่ความตาย มาตรา 295 ทำร้ายร่างกาย ผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่อันตราย แก่กายหรือจิตใจของผู้นั้น กระทำผิดฐานทำร้ายร่างกาย มาตรา 301 ทำให้แท้งลูก หญิงใดทำให้ตนเองแท้งลูก หรือยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งลูก มาตรา 306 ทอดทิ้งเด็ก คือผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีไว้ณที่ใดที่หนึ่ง เพื่อให้เด็กคนนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กคนนั้นปราศจากผู้ดูแล มาตรา 334 ลักทรัพย์ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไป หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วย ไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำผิดฐานลักทรัพย์ มาตรา 336 วิ่งราวทรัพย์ ผู้ใดลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งซึ่งหน้า ผู้นั้นกระทำผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ มาตรา 339 ชิงทรัพย์ ผู้ใดลักทรัพย์โดยให้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญนั้น ผู้นั้นผิดฐานชิงทรัพย์ มาตรา 340 ปล้นทรัพย์ ผู้ใดชิงทรัพย์หรือร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้นั้นกระทำผิดฐานปล้นทรัพย์ มาตรา 352 ยักยอก ผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน ผู้นั้นผิดฐานยักยอก มาตรา 337 กรรโชกทรัพย์ ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ หรือยอมจะให้ผู้อื่นได้ผลประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้าย ผู้นั้นผิดฐานกรรโชก มาตรา 338 รีดเอาทรัพย์ ผู้ใดข่มขืนให้ผู้อื่นยอมให้หรือจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ให้ในลักษณะที่เป็นทรัพย์ โดยขู่เข็ญว่าจะเปิดเผยความลับ ผู้นั้นผิดฐานรีดเอาทรัพย์ มาตรา 358 ทำให้เสียทรัพย์ ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายร่างกาย ทำลายทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น ผู้นั้นกระทำผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ มาตรา 341 ฉ้อโกง ผู้ใดทุจริตหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงนั้นได้รับทรัพย์จากผู้อื่น ผู้นั้นผิดฐานฉ้อโกง มาตรา 393 ดูหมิ่นซึ่งหน้า ผู้ใดดูหมิ่นซึ่งหน้า หรือโดยการโฆษณา มาตรา 277 กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ผู้ใดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งมิใช่ภริยาหรือสามีของตน โดยที่เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 400,000 บาท มาตรา 276 ความผิดฐานโทรมหญิง ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆ โดยการใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้นั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 80,000 ถึง 400,000 บาท มาตรา 264 ความผิดฐานปลอมเอกสาร ผู้ใดทำเอกสารปลอมขึ้นมาทั้งฉบับ หรือแค่ส่วนหนึ่งส่วนใด เติมหรือตัดทอนข้อความหรือแก้ไข ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 240 ความผิดฐานปลอมเงินตรา ผู้ใดทำแบงก์ปลอมหรือทำแบงก์ปลอมขึ้นซึ่งเงินตรา ไม่ว่าจะปลอมเพื่อทำให้เป็นเหรียญกษาปณ์หรือธนบัตร หรือสิ่งอื่นใด ผู้นั้นกระทำผิดฐานปลอมเงินตราต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 10 ถึง 20 ปี หรือปรับ 200,000 ถึง 400,000 บาท มาตรา 362 ความผิดฐานบุกรุก ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น เพื่อถือการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอันสุดท้ายค่ะ มาตรา 357 รับของโจร ผู้ใดช่วยซ่อนเร้น จำหน่าย ช่วยพาเอาไปเสียซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้ประการใดก็ตาม ผู้นั้นกระทำผิดฐานรับของโจร ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอบคุณค่ะ